เรารับออเดอร์ลูกค้าแล้วเราก็ต้องเอาคนเนี่ยไปกรอกในแพลตฟอร์ม ไปกรอกใน อี อาร์ พี คนเราเนี่ยพนักงานเนี่ยมีเวลาที่ต้องพักถ้ายุคนี้ใครไม่รู้จัก เอ ไอ ไม่เรียนรู้การใช้ เอ ไอ เนี่ยถือว่า ตกยุค
เพราะว่าอ่าปัจจุบันเนี้ยค่ะทีมเซลล์ของหนูเองอะค่ะจะไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไรในการเก็บข้อมูลของลูกค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันค่อนข้างสำคัญมากๆ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมผมเลือกเอาคำว่า Automation เข้ามาใช้ในบริษัทครับ
นี่คือบริษัทนพดาซุปเปอร์ฟู้ดบริษัทที่ไม่เคยหยุดพัฒนา และกำลังมองหาวิธีใหม่ๆ ในการทำงานให้เร็วขึ้น ฉลาดขึ้น และตอบโจทย์ลูกค้าได้ดียิ่งกว่าเดิม
สวัสดีครับ ผมนพดาอธิกากัมพูครับ ซี อี โอ ของนพดาซุปเปอร์ฟู้ดครับ เป็นผู้ผลิตกระเทียมดำและก็ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ฟู้ดอาหารเพื่อสุขภาพในจังหวัดลำพูนครับ ในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยเรานะครับ
แต่การทำงานแบบเดิมต้องพึ่งพามนุษย์เป็นหลักเมื่อถึงเวลาเลิกงาน ระบบต่างๆ ก็ต้องหยุดไปด้วย วันนี้เราเริ่มต้นการอบรมโดยให้พนักงานทุกคนได้เรียนรู้การใช้งานจริง ตั้งแต่การเชื่อมต่อแชทบอทไปจนถึงระบบ auto post และการจัดการเอกสารต่างๆ เพื่อให้ซึมซับในการใช้งานระบบ Automation
ปัจจุบันเนี่ยไอ้คำว่า Automation เนี่ยโดยคำว่า เอ ไอ เนี่ยมันมาเร็วมาก ถ้ายุคนี้ใครไม่รู้จัก เอ ไอ ไม่เรียนรู้การใช้ เอ ไอ เนี่ยถือว่า ตกยุค ผมก็เลยมีความคิดว่างานของเราที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยอันไหนที่เราใช้คนเยอะๆ อันไหนที่เราจะลดคนได้ อันไหนที่เราจะใช้คนเพื่อไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากกว่า ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมผมเลือกเอาคำว่า Automation เข้ามาใช้ในบริษัทครับ
และนี่คือมุมมองจากพี่ขวัญ ซี อี โอ บริษัทนพดาซุปเปอร์ฟู้ดที่เชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญของการทำงานในอนาคต
คำว่า n eight n เนี่ยจริงๆแล้วผมศึกษาด้วยตัวเองมาพักใหญ่ๆ มันคือ Automation Workflow ที่ทำงานในสิ่งที่เราทำซ้ำๆ แต่เมื่อก่อนเราต้องใช้คนเนี่ยมาคอยจิ้มมาคอยกรอกมาคอยเติมเต็ม แต่จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันมันสามารถใช้แพลตฟอร์ม หรือใช้ node หรือใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเพื่อให้งานที่เราทำซ้ำๆเนี่ยสามารถ flow ไปจนจบงานจบจบ process ได้ แล้วเราใช้คนไปทำอย่างอื่น ในบริษัทผมมี pain point ที่อยากปรับปรุงนะครับ ก็คือเราใช้คนทรัพยากรคนเนี่ยเยอะมากในการทำบางอย่างซ้ำๆ เรารับออเดอร์ลูกค้าแล้วเราก็ต้องเอาคนเนี่ยไปกรอกในแพลตฟอร์ม ไปกรอกใน อี อาร์ พี อยู่ตลอดเวลา หรือแม้แต่การที่เราต้องใช้คนมานั่งคอยตอบแชทวันละ ห้าร้อย แชทวันละพันแชทอยู่ทุกๆวัน หรือแม้แต่การที่คนเราเนี่ยพนักงานเนี่ยมีเวลาที่ต้องพักหลังสามทุ่มหลังสี่ทุ่มเนี่ยพนักงานแอดมินผมก็ต้องกลับหรือหยุดตอบข้อความ แต่ในเวลานั้นเนี่ยยังมีลูกค้าที่เข้ามาทักเพจเข้ามาสนใจผลิตภัณฑ์อยู่เรื่อยๆมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราเริ่มมาใช้ n eight n เริ่มมองหา Automation ในการเข้ามาตอบ pain point พวกนี้ครับ
ที่รู้จักตอนนี้ก็คือทางบริษัทอะค่ะเป็นคนนำเข้ามาค่ะก็เลยได้ทดลองใช้งานดูค่อนข้างที่จะ work กับทีมเซลล์เลยค่ะ
ทีมฝ่ายขายเนาะก็จะมีการตอบแชททั้งแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซทั้งตัว Facebook แล้วก็ ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเอามาปลักกับตัวแพลตฟอร์มที่เราต้องใช้ตอบลูกค้าและปิดการขายให้ได้ค่ะ
มันง่ายในการทำงานของเรามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตอบแชทลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะการเก็บข้อมูล Data ต่างๆแล้วก็การ report อะไรต่างๆก็ง่ายสำหรับเรามากขึ้นด้วยค่ะ
ทำตำแหน่งเลขานุการผู้บริหารฝ่ายขายต่างประเทศด้วยค่ะ อย่าง ไลน์ โอ เอ เนี่ยก็คิดว่าอาจจะเอาไปต่อยอดเหมือนประมาณว่าเราเอาไว้คุยกับตัวเองอะค่ะเหมือนเก็บข้อมูลตัวเองไว้เป็นก้อนแล้วก็เรียกใช้ทีละอย่าง
หาข้อมูลมาประกอบกันในการพัฒนาสินค้าแล้วก็จะได้มีการช่วยคิดแคปชั่นอะไรที่แบบน่าสนใจ กับสินค้าที่เราพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมือใหม่ก็ยังสามารถเข้าใจได้ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็
ถ้ามี เอ ไอ เข้ามาช่วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะง่ายเกี่ยวกับงาน เอช อาร์ เรื่องของการให้พนักงานสอบถามเรื่องอ่าเกี่ยวกับบริษัทหรือนโยบายต่างๆได้ง่ายเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่แค่ผู้บริหารเท่านั้นนะครับที่เห็นความสำคัญ แต่ทีมงานทุกคนก็ได้เรียนรู้ และพร้อมจะนำสิ่งที่ได้ไปต่อยอดจริงในงานของตัวเองครับ
ผมอยากฝากผู้ประกอบการไม่ว่ารายเล็กหรือรายใหญ่ เราหนีไม่พ้นคำว่า เอ ไอ เราหนีไม่พ้นคำว่า Automation สิ่งที่เราต้องการจากพนักงานจากทีมงานคือประสิทธิภาพ และเราต้องการประสิทธิผลที่สูงสุดถูกไหมครับ พนักงานหนึ่งคนเนี่ยจะต้องเข้าใจและเรียนรู้การใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เขาเนี่ยจะเอาไปพัฒนางานที่เขารับผิดชอบ ปลายทางเนี่ยบริษัทก็จะได้งานที่ได้มีประสิทธิภาพสูง งานที่มีผลสำเร็จสูงตามมาด้วยครับ อาจารย์ Johnstocker ครับมาช่วยเป็นวิทยากรช่วยเป็นอาจารย์สอนทีมงานของผมให้เข้าใจและเรียนรู้สนุกครับและได้ประโยชน์มากอย่างน้อยๆนะวันนี้ทีมงานของผมก็จะได้เรียนรู้ว่างานที่เขาทำซ้ำๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาสามารถพัฒนาแพลตฟอร์มด้วยตัวเองแล้วก็เอาไปใช้ในงานของตัวเองได้เอาเวลาของเขาอะไปทำอย่างอื่นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลของงานที่ตัวเองได้รับผิดชอบมากขึ้นครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพัฒนาเรื่องพวกนี้ในองค์กรของตัวเองและจะได้ประสิทธิผลได้ผลกำไรได้ผลประกอบการที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
และนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของนพดาซุปเปอร์ฟู้ดที่เลือกใช้ Johnstocker AI Studio เพื่อยกระดับระบบ Automation ด้วยพลังของ n อ เอ็กซ์ เอ็น Automation ใช้งานซ้ำได้ง่าย ช่วยลดต้นทุน พร้อมด้วยประหยัดเวลาในทุกขั้นตอน เพื่อให้องค์กรก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หากบริษัทและองค์กรไหนสนใจ ติดต่อสอบถามปรึกษาระบบ Automation ได้ฟรี เพียงส่งข้อมูลเบอร์โทร มาที่เพจ Johnstocker หรือส่งมาที่ ไลน์ at Johnstocker ได้เลยครับ